ครับสวัสดีครับผมตั๊กวัชรกรนะครับรับหน้าที่เป็น พิธีกร เฉพาะกิจนะครับเป็นคนพิเศษหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับก็ สวัสดี FC ของคนรักป่าทุกๆคนนะครับผมวันนี้พามาที่โคกหนองนา จังหวัดอุทัยธานีนะครับ แล้ววันนี้เรานั่งอยู่กับเจ้าของโครงการนะครับสุดสวยนะครับสวัสดีครับพี่แอนครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห สวยไหมครับสวยไหม เราต้องสวยไว้ก่อนนะครับผม ที่มาที่ไปที่ ทำให้พี่แอนเนี่ยคิดว่ามาต้องทำตรงเนี้ยมันเกิดจากอะไรครับพี่
เกิดจากชอบปลูกต้นไม้ค่ะ
อ๋อ
ชอบต้นไม้
ชอบต้นไม้
ชอบสีเขียว
ครับผม
ค่ะ แล้วก็ ร่มเย็นนะคะ
ร่มเย็นนะฮะ
ชอบค่ะ
คือ
เริ่มจาก ทำเกษตรหลังบ้านตัวเองเล็กๆ ปลอดสารไว้ทานเอง แล้วพอเริ่มได้เรียนรู้ เริ่มได้เห็นนู่นเห็นนี่มากขึ้นก็
ครับผม
เริ่มใหญ่ เริ่มมาใหญ่อย่างเงี้ย <laughs> เริ่มใหญ่ขึ้น
เริ่มใหญ่นะครับก็เดี๋ยว เราจะอินเสิร์ตให้ได้ชมกันนะครับสำหรับ
ค่ะ
โคกหนองนาของคุณแอนนะครับว่าสวยงามขนาดไหนตอนนี้ก็เพิ่งเริ่มต้นนะครับ
ค่ะ
วันนี้ช่างมาทำอะไรมั่งครับ
วันนี้ทำตัวระบบน้ำหยดค่ะ แล้วก็มีโซลาร์เซลล์ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
วันนี้กี่แผงครับเนี่ย
ตรงนี้6
6 แผง
แล้วมีอีกจุดหนึ่ง9ค่ะ เอ้ย อีกจุดหนึ่ง3ค่ะ 2จุดค่ะ
โอ้ทำเป็น2จุดก็คือ
ใช่ค่ะ
โซลาร์เซลล์นี่จะใช้เป็นระบบน้ำหมดเลย
ใช่ค่ะ
ก็คือ
จากตรงนี้แล้วก็ไปถึงตรงนู้นตรงนู้นจะติดอีก3ค่ะ
ครับผม ครับผมแล้วปกติคุณแอนเนี่ยอยู่ที่นี่เลยป่ะครับ
ไม่ค่ะ เป็นคนกรุงเทพ เกิดที่นี่ค่ะ แล้วก็ไปโตที่กรุงเทพ
ครับผม ตัว
แล้วก็มีครอบครัวอยู่ที่กรุงเทพ
อ๋อครับผมโหมีแนวคิดที่ดีมากเลยนะครับที่มาทำโครงการปลูกป่า
ปลูกป่าค่ะ
สุดยอดคือป่าตรงเนี้ยเราสามารถ ทำเม็ดเงินได้ในอนาคต
ใช่ค่ะ
นี่เป็นการวางแผนที่ดีนะครับคุณแอนโอ้สุดยอดนะครับคิด ผมอยากรู้เลยว่า สิ่งที่จุดประกายคุณแอนมาทำตรงนี้ ไปเห็นที่ไหนมาครับ
ส่วนใหญ่ก็จะเห็นตาม Facebook
Facebook ก่อน
แล้วก็มี ติดตาม
YouTube ช่องคนรักป่าโอ้เดี๋ยวก่อน
ใช่ ค่ะ
ผมเห็นเจ้าของช่อง แวบๆนะครับ
ติดตามนานมากค่ะแอบดูค่ะ
นานมากเลยนะครับ อ๋อ
แอบเอาความรู้เข้ามาใช้
นี่แหละครับ
ใช่ค่ะ
แล้ววันนี้ก็ได้เจอเขาเขาก็มาติดตั้งระบบและก็
เลยใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ทำระบบให้ทุกอย่างเลย
ใช่ค่ะ รวมถึงปลูกต้นไม้ด้วยค่ะ
ครับเดี๋ยวช่วงนี้เรียนเชิญอาจารย์ณรงค์ครับ
ครับผม
ครับผมเอา เสียงตบมือหน่อยแล้วตบมือหน่อยแล้วโอ้ ไฟดูดแกอยู่ครับ
ยังไม่เสร็จงาน
อ้าวนะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับโอ้โห อาจารย์ครับ
ครับผม
คือโครงการที่ผมเห็นเนี่ย จริง ๆ แล้วผมยังไม่เข้าใจนะ
ครับ
อาจารย์พอที่อธิบายให้ ท่านผู้ชมและ FC ได้ฟังแบบ ย่อๆอีกสักครั้งได้ไหมครับ
จุดเริ่มต้นของคนรักป่าแบบคร่าวๆนะครับ ก็คือ เรา จริงๆเราก็ ไม่ตั้งใจที่จะมาแบบปลูกป่าทั่วประเทศแบบนี้หรอกนะครับ
ครับผม
ก็คือเราเป็นคนเมืองเหมือนกันนะครับ เราก็ ถึงเวลาที่เราอายุมากขึ้นเนี่ยมันก็คิดคล้ายๆกันหมดแหละ ก็คืออยากจะกลับบ้าน อยากจะไปทำอะไรในที่บ้านอย่างเงี้ย
ครับผม
เหมือนกับว่าเราอยากที่จะมีอะไรทำในชีวิตบ้านปลายชีวิตนะครับ ก็เลยตัดสินใจกลับบ้านแล้วก็ไปปลูกต้นไม้ไว้
ครับ
หลายแปลงนะครับ พอปลูกเสร็จแล้วก็อยากอวดนะครับ
อยากอวด
อยากอวดว่าเอ้ยเราทำนู่นนี่นั่นโหแล้วมันตื่นเต้นแต่ละแปลงจาก1ปี2ปี3ปีขึ้นมา
ตื่นเต้น
แล้วต้นไม้เราโต จากนั้นเราก็นำเสนอสิ่งที่เราทำในชีวิตประจำวันของเรา ไม่ว่าจะเป็นการเผาถ่านจากต้นไม้ของเราใบไม้
เอามาหมักทำเป็นดิน
ใช่ทำปุ๋ยหมักทำอะไรเองเนี่ย
ครับผม
ทำเพาะกล้าไม้ก็เลยทำนำเสนอนี่ทำลง แพลตฟอร์ม Facebook บ้าง
YouTube
YouTube บ้างนะครับ
ครับผมโอ้โห
ก็เลยมี FC ติดตามมาดูของมาดูเราโอ้ก็ไม่น่าเชื่อว่ามีคนสนใจเรื่องนี้เยอะมากครับ ก็เป็นสิ่งที่ดีมากๆนะครับ ที่ ผมมองว่ามันอยากจะทำเป็นอุปทานหมู่ทำให้คนเนี่ย มารักป่าเหมือนเราได้ทำสิ่งให้ป่ามันเกิดขึ้นในประเทศเยอะๆนะครับ นี่ ก็เป็น หนึ่งในนั้นนะครับ ก็คือคุณแอนเป็น FC ของเรานะครับ ที่มาถึงมาวันนี้นะครับ จริงๆบางแปลงเนี่ยเราก็ มันยากเกินไปมาแล้วก็มันไกลอย่างเงี้ยบางทีมันไกลไป แต่ถ้าเกิดเป็น FC เราจริง ๆ
รอหน่อย
จะกี่แปลง
ครับผม
จะแปลงเดียว1ไร่หรือจะเท่าไหร่ก็ไปนะครับก็เหมือนกับคุณแอนเนี่ยความตั้งใจที่เกิดขึ้นเราได้คุยกันก่อนหน้านี้คร่าวๆแล้วว่าเป็นคนเมือง
ครับ ครับผม
ทำธุรกิจในเมืองประสบความสำเร็จ
ครับ
แล้วก็ยึดที่หลังบ้านนั่นแหละ เมื่อก่อนนี่ก็ปลูกต้นไม้ ฟอกอากาศต้นไม้สวยงาม
ครับผม
ผักสวนครัวบ้างนะครับ ปัจจุบันนี้ก็ ไม่ได้แล้วที่บ้านมันเต็ม
ครับผมก็อยากจะถามคุณแอนว่านะครับ ในพื้นที่ตรงเนี้ยของคุณแอนเนี่ย ปลูกต้นไม้กี่ชนิดครับ รู้บ้างไหม ประมาณ
เท่าที่สั่งแล้วจำได้น่าจะประมาณ 8 ชนิดอะค่ะใช่
8 ชนิดมีอะไรบ้างพี่
มี ชาโคเต้อะไรนะ
อืม
ซิลิโคเต้
ซิลิโคเต
ซิลิโคเต้
้ จันแดงอินเดีย
กันเกลา
กันเกราประดู่
อ่า
แล้วก็มี
พาราส
พาราซันโตสอะไรพวกนี้ค่ะจริงๆรายชื่อจำไม่ค่อยได้ค่ะก็เลือกตาม
อืม คือ
list เขาจะมีมาให้เราเลือก
ไม้ที่พี่แอนปลูกเนี่ยรู้ไหมว่ามันไปทำกีตาร์ได้อะ แล้วมันแพงด้วยอะ
อันนี้ไม่รู้เลยค่ะต้นไหนคะ
แล้วฮะ อ่า
ซิลิโคเต้
ซิลิโคเต้ซึ่ง เป็นที่ต้องการ
อืม
และต้นไม้เป็นต้นไม้หวงห้ามใช่ไหมครับอาจารย์
ก็ใช่ครับ
ก็ใช่ครับ
จริงๆแล้วเราไม่ได้แบบจะขายอะไรนะก็คือแต่ว่าสิ่งวันเนี้ยเราไม่รู้หรอกเราปลูกไว้เราจะขายได้ตามที่ เขาขายกันจริงไหม
ใช่ครับ
นะครับแต่มันเป็นเบอร์เป็นต้นไม้ที่ top five ของโลกนะครับ
ครับผม
ซึ่ง ถ้าไม่มีก็ขายไม่ได้ถึงวันนั้นเราก็แปรรูปทำเฟอร์นิเจอร์ชั้นสูงของเราได้แล้วก็ต้นไม้ตรงเนี้ยมันทำกีตาร์โปร่งได้ก็วันหนึ่งคุณตั๊กอาจจะมาขอสักต้นสองต้นเอาไปทำกีตาร์ก็เป็นไปได้
ครับผม ก็น่าจะต้องมีหลักล้านนะครับ <laughs> อาจารย์ครับคือผมอยากทราบว่าทำไมต้องเป็นไม้กันเกาด้วยครับ
ก็มันคัน เขาคันบ่อยครับก็
ไม่ใช่อาจารย์โอ้ย มันบ่แม่น ผมหมายถึงว่าคือต้นกันเกาปกติผมจะเห็นแถวภาคอีสาน
ต้นกันเกลาเนี่ยเป็นไม้ที่ขึ้นอีสาน บ้านคุณอีสานอะไร ใต้
อีสานเหนือ
กลางครับกลาง
กลางเหรอครับ
กาฬสินธุ์กลางครับ
แล้วแถวบึงกาฬอ่ะ
เหนือ
อีสานเหนือ
ครับ
ต้นกันเกลานี่จะขึ้นที่นู่นเยอะครับ ซึ่งเป็นวัช
อืม
เป็นปัญหากับเขาอ่ะผมไปดูที่มา เขาฟันทิ้งอ่ะ
ใช่ครับ
ฟันทิ้งแล้วปลูกยูคา
อ่า
แต่จะบอกว่าไอ้กันเกลาเนี่ยมันเป็นไม้หนึ่งในเก้าไม้มงคลของไทย
ใช่ครับ
แล้วราคาแพง
อืม
ราคาแพงเป็นเขาเรียกว่าต้นมันปลา
อ๋อ
นะครับ แล้วมันจะขึ้นในพื้นที่นั่นแหละก็คืออีสานเหนือแล้วก็จะแถว
อีสานใต้
แถวแถว จันทร์ระยองตราดพวกเนี้ยก็จะเยอะหน่อยนะครับ
ครับ เมื่อก่อนเนี่ยแถวบ้านผมก็เยอะนะครับศรีสะเกษแล้วทีเนี้ยคือชาวบ้านเขาไม่ได้รู้
อืม ครับ
เขา เขาตัดทิ้งแล้วเขาก็ถมที่เพื่อที่จะปลูกบ้าน
ฮะ ครับ
แล้วตอนเนี้ยผมไปเห็นไอ้ที่
มันเหลือ
เขาล้อมขายในตามร้าน
ครับ ฮะ
ขายต่างๆนะครับ
ครับ
โอ้หลายแสนนะอาจารย์
แพงครับ
แพงมากอะขนาดไม่มีใบนะฮะ
แพง
มีแต่ล้อมรากมาเลยโอ้โหไม่ถามโอ้โห
ต้นเขาสวยแล้วก็ดอกเขาสวยหอม
สวย ดอกหอมด้วยผมชอบนะใน
เนี่ยปลูกไว้เนี่ยนี่หอมถ้ามันออกดอกช่วงปีใหม่นะจะหอมเลยอยู่บ้านนั่นก็หอมถึงนะ
โอ้โห ครับผม
เพราะมันหอม
และมีไอ้อย่างหนึ่งอะผมอยากตัดทิ้งมากเลย
ครับ
ตีนเป็ด
ต้นพญาสัตบรรณก็เป็นต้นไม้ที่เขาปลูกกันช่วงหนึ่ง
ครับ
ซึ่งมันเป็นไม้ที่อยู่ในป่าแหละแล้วเขาก็เอามาปลูกเนี่ย เนื่องด้วยดอกมันสวยแต่เขาไม่รู้หรอกว่าเวลาปลูกกันเยอะๆแล้วมันเป็นพิษ
อ่ะฮะ เป็นพิษ
ครับมันเป็นพิษก็วันนั้นก็ไม่มีใครรู้ไง
ครับ
วันนั้นเขาอาจจะเป็นพระเอกก็ได้แต่วันนี้เขากลายเป็นผู้ร้ายแต่ต้นไม้ทุกต้นดีหมดนะครับดีหมดปลูกอะไรก็ดีหมดแหละ
อ่า ใช่ครับ ดีหมด เอาละครับแล้วก็อยากจะถามคุณแอนอีกว่า แล้ว เนี่ยสวนคุณแอน10 ไร่เนี่ย ดูแลยังไงครับพี่
อันนี้นะคะ คือมีระบบน้ำเราก็มีระบบค่ะ
ครับผม
มีระบบ timer ตั้งเวลาเปิดปิดได้
ครับ
แล้วก็จะฝาก พื้นที่ข้างเคียง
ครับผม
ช่วยเข้ามาดูแลให้เราบ้างเป็นบางครั้งบางคราว
อ่า ครับผม
อย่างเงี้ยค่ะ แล้วส่วนตัวเราเองก็
เที่ยวไปเที่ยวมา
ขึ้นเที่ยวไปเที่ยวมาบ้าง
แรกๆเขา
อ๋อ
เวลาเรามีเวลา
จะมาบ่อยหน่อย
มาบ่อย
คุณตั๊ก
ช่วงนี้มาบ่อยค่ะ
แรกๆก็จะมาบ่อยครับ
หลังๆอะยังบ่อยอยู่ค่ะบ่อยค่ะบ่อย
ปีละครั้งเดี๋ยวก็จะปีละครั้ง
<laughs> โอ้โหนะครับมัน และ
เราอยากทำมากเราต้องมาบ่อย <laughs>
ครับผม คือมันทำแล้วมันมีความสุขนะผมว่า
มากค่ะ
มันเหมือนแบบว่า ทำบ้านอีกหลังหนึ่งไว้เราพักผ่อนเนาะ
ใช่
อืม
คิดว่าต้องได้ขึ้นลงบ่อยค่ะ
ครับผม
อืม
ครับผมอาจารย์
ใช่ไหม แวะเข้ามาหน่อย
ผมได้เข้าไปดูในพื้นที่แล้วผมไปชอบอยู่ที่หนึ่งมากเลยฮะ
ครับ
เขาเรียกอะไรนะหุบป่าตาด
หุบป่าตาด
หุบป่า
เออมันสวยอาจารย์
ตาด หุบป่าตาดสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทย
เออมันสวยจริงๆอาจารย์แล้ว
อยู่แล้วอยู่ไม่ไกลด้วยนะคุณแอน
ไม่ไกลนะ เดี๋ยวคืนนี้
เออเมื่อคืนนี้เราไปเล่นคอนเสิร์ตกัน
ไปเล่นมาแล้วครับคืนนี้ก็เราก็ต้องค้างอีกคืนหนึ่งฮะ
ครับ เขาเพราะว่า เจ้าของที่เขาให้กางเต็นท์เนี่ยเขาบอกว่า
ครับผม
ขออีกสักคืนได้ไหมครับเพราะว่าเขาไลฟ์สดเมื่อคืนนี้
มี FC เขามาดู
FC เข้ามาเขาบอกว่า วันนี้เขาจะเข้ามา
ครับผม
ก็เลยอยากให้ อาจารย์ต้นกับคุณตั๊กเนี่ยเล่นอีกสักคืนนึงอีกสักคืนสองคืนถ้าไม่ได้ไปไหนแรงแล้วเรา
คือ บางที F เดี๋ยว
สงสัยต้องไปแอบดูค่ะ
FC ทั้งบ้านก็เริ่มอยากจะดูแล้วฮะ
ฮะ
ไงก็ฝากช่องตักวัชรกร Official ด้วยนะครับ <laughs> ถือโอกาสเลยถือโอกาสนะครับแล้วก็นะครับให้คุณแอนฝากถึง FC ทางบ้านหน่อยครับกับแนวคิดตรงนี้นะครับ
ก็อยากฝากทางบ้านนะคะ ถ้าเราคิดจะทำก็ลงมือทำเลยค่ะ ไม่ต้องรอคำว่าพร้อมหายากค่ะ
หายากจริง
แต่ต้องทำเลยวันนี้
จะ
แล้ว
ครับผม
รอเกษียณ
ถึง รอเกษียณนี่เราคงไม่มีแรงที่จะขับรถ
อ่า
ขึ้นไปขึ้นมาหรือว่ามาเดินตากแดดร้อนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า ครับ
คือยากแล้วค่ะ เริ่มวันนี้เลยดีกว่าค่ะ
อืม สุดยอดคุณแอน
ค่ะ
แล้วต่อไปก็ต้องมาอาทิตย์ละครั้ง หรือสองครั้ง
โอ้ ขอสักเดือนละ2 ครั้งค่ะ
<laughs> เดือนละสองครั้งโอ้โห
แต่มันเป็นช่วงๆไงคะ ถ้าช่วงไหนที่เราอาจจะมีงาน
ใช่ครับ อืม
ที่ว่าที่เราต้อง plan ไว้อยู่แล้วเราก็จะมีจดไว้1
ครับผม
2 3 4 5เราต้องทำอะไร
ครับผม
ถึงจุดไหนจุดนั้นเราอาจจะขึ้นลงบ่อยหน่อย
อ่าใช่ครับ
ถ้าช่วงไหนที่มันเป็นอย่างเงี้ยเราลงต้นไม้เสร็จเราก็
ครับผม
อาจจะทิ้งช่วงที่ยาวขึ้น เพราะเรารอต้นไม้โตอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืม คือปกติแล้วพื้นที่ตรงนี้คือ ทำนาข้าว
ใช่ค่ะนาข้าว
อ๋อเป็นนาข้าวส่วนใหญ่
นาข้าวทั้งหมดเลยค่ะล้อมเราไว้หมดเรียบร้อยแล้วค่ะ
ทั้งหมดเลยนะครับ เออ อันนี้ของคุณแอนไหมฮะ
ไม่ใช่ค่ะของเพื่อนบ้านซึ่งก็มีเอื้อเฟื้อกันได้อะไรเงี้ยค่ะอย่างมีน้ำก็แบ่งกัน
ไม่ใช่นะ ของเพื่อนบ้าน ผมคาดว่านะ ในอนาคตเนี่ยเขาอาจจะทำเหมือนคุณแอนก็ได้นะ
มีคนรอดูรออยู่ค่ะรออยู่แปลงข้างเคียงเลยค่ะ
น่าเห็นไหม แต่
รอดูเราอยู่ค่ะ
ผมบอกเลยครับว่า
เขารอซ้ำอยู่
อย่ารออย่ารอนะครับให้ทำเลย
เพราะ ถ้าเราสำเร็จมีคนตามแน่นอน
ครับผม โอ้โห5 ปีนะและตามหลังเราช้าด้วยนะ
ใช่เราก็คุยกับเขาอยู่เหมือนกันว่า
เออ
ถ้ารอดูเราสำเร็จเราสำเร็จแล้วคุณเพิ่งเริ่มเอง
อ่า อ่าใช่
อย่างเงี้ยค่ะ ใช่
เอาเป็นว่าให้เวลาคุณดูอีกปีหนึ่ง
ครับ
เออใช่
ปีหนึ่งแล้วคุณรีบตามมาเลย
อย่ารอนานเลยค่ะ ปีหนึ่งจะตามทันนะคะ
อ่า น่า
3 ปีถึง5 ปีนี่เราไปก่อนแล้วค่ะ <laughs> เนอะอาจารย์
โอ้โหเราไปแล้วครับเราซีซีเราเยอะกว่าเราไปแล้วครับ
ใช่
3 ถึง 5 ปีนี่ต้นไม้เราเป็นมูลค่าแล้วนะคะ ประมาณ 5 ปีขึ้นไป
ใช่ครับ ใช่ครับ
ฝากถึงทุกท่านที่กำลังจะทำแบบนี้แล้วก็คนในเมืองเนี่ยการผมว่า ถ้าเรามีทุนเนี่ย เราอาจจะไปลงผมว่าก็จะมีการลงทุนต่างๆไม่ว่าจะเป็นการซื้อหุ้นทำอสังหาทำบ้านพักหรือบ้านขายอะไรเงี้ย ผมว่าการที่เราลงทุนดีที่สุดคือการซื้อที่แล้วปลูกต้นไม้
อืม
มันปลอดภัยเพราะซื้อที่เนี่ยยังไงที่ก็ขึ้นและต้นไม้ที่อยู่ในพื้นที่เนี่ย
นั่นแหละ
มันโตตลอดมันมีมูลค่าขึ้นทุกปีอยู่แล้วนะครับ
ครับผม
ผมว่าทำสิ่งนี้ปลอดภัยแล้วผมก็เชื่อว่าคุณแอนไม่ใช่มีแปลงนี้แปลงเดียวแน่นอนพอเห็นตรงนี้แล้วมันโอ้โหมันพอมันโตขึ้นมันสวยแล้วขยับขยายถึงวันนึงอ่ะพอเราเริ่มจะขยายได้ผมก็เชื่อว่าอยากให้หาที่มันแปลงใหญ่ๆ
ครับผม
ก็เป็นมรดกให้ลูกได้ครับในอนาคต
โอ้นี่แหละครับคือ อย่างที่คุณแอนแล้วก็อาจารย์ณรงค์บอกว่า ต้องเริ่มทำวันนี้เลยครับถ้าไม่ทำวันนี้มันเสียเวลานะครับผมก็อยากจะบอก FC ว่า ปรึกษาอาจารย์ได้นะครับหรืออยากจะมาชมดูงานของคุณแอนก็ได้นะครับผมเอาละครับวันนี้พวกเราก็นะครับทีมงานคนรักป่านะครับก็ต้องขอขอบคุณคุณแอนเป็นอย่างมากนะครับที่ ให้พวกเราทีมงานคนรักป่าอาจารย์ณรงค์ได้มาดูแลนะครับโครงการของคุณแอนนะครับ แล้วพวกนี้วันนี้เราล่ำลาไปก่อนสวัสดีครั บ บ๊ายบาย ไปนอนก่อนเด้อ
ฉันกลับมาแล้ว กลับบ้านของฉัน และจะสร้างมัน ให้เป็นดังฝันที่เคยวาดไว้ ฉันกลับมาแล้ว จะทำไม่ดีดังตั้งใจ ป่าเขาลำเนาไพร ธรรมชาติรอบๆกายจงเป็นพยาน อยู่ เมืองหลวงก็นานหลายปี ไม่เคยลืมบ้านเกิดเมืองนอน จากไปเพื่อเรียนรู้ แล้วจะกลับมาแน่นอน และในวันนี้ฉันก็พร้อมจะกลับมา ฉันกลับมาแล้ว